ภารกิจน้ำยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่โลค่ะ วันนี้น้ำจะมาทำอะไรก็ไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ Really? You have a mask? ก็ของใช้ที่โลก็จะเป็นพวกของทำสวนของตกแต่งบ้านนะคะ มีหมดทุกอย่างเลยก็นี่ซุ้มนี้น่ารักมากน้ำอยากได้ใส่หลังบ้านมากเลยน่ารักน่ารัก ก็จะมีพวกของตอนนี้บรรยากาศ summer ก็จะมีของพวก summer มาขายเห็นไหมคะ พวกโต๊ะพวกอะไรนั่งข้างนอกอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก Yes, can we get this?
You want those?
Oh, this one look like Miss Kelly give it to us.
Or you want this? Huh?
I don't know. Can we get the white one?
The white one? I don't see any white ones.
This one white.
Oh, you like that color?
But it's small, doesn't it?
Let's go with the white one.
น้ำเอาลายนี้เองนะคะ
You like this one?
ลายนี้
No.
Really? I like this one.
Okay.
เราไม่ได้เอารถนะคะ
850.
อเล็กก็ต้องถือเอาอย่างนี้นะ <laughs> ถือไปค่ะ การป้องกันของเขาก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้นะ ป้องกันไว้นะ ดีมากเลยนะ เนี่ย <laughs> เราต้องมาช่วยกันแบกนะคะ <laughs> ใครบอกไม่เอารถเข็นก็ไม่เอา ต้องมาช่วยกันแบกอย่างนี้ล่ะค่ะ กวาดก่อนนะคะ น้ำจะบอกเลยไม้กวาดอะไรก็ไม่สู้ไม้กวาดเมืองไทยแล้วค่ะ อะไรดูดฝุ่นก็ช่างเถอะ เครื่องดูดฝุ่นก็ช่างน้ำไม่เคยชอบเลย
All right. I've been on about 3 minutes.
Maggie, come here. Come here, Maggie. Come here, Maggie. Come here. Come here, Maggie. Come here. Come here. <laughs> Maggie May, Maggie May, Maggie May. กินข้าวเสร็จก็มานอนดูพระจันทร์นะคะทุกคน